การแบ่งปันคือความงามของจิตที่เป็นกุศล สมาคมคนตาบอดนครราชสีมา ขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนจัดซื้อที่ดิน เพื่อก่อสร้างศูนย์ฝึกอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอด เหนือที่หนึ่งไร่สองงาน ร่วมสมทบทุนโดย โอนผ่านธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีกองทุนช่วยเหลือ และเสริมพลังคนตาบอดนครราชสีมา เลขที่บัญชี หกหกหนึ่ง ห้าสี่แปด ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ บริจาค สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป รับท้าวเวสสุวรรณเพื่อเป็นสิริมงคล สอบถามเพิ่มเติมโทร นายกสมาคม ศูนย์สี่สี่ สามห้าสาม สี่ห้าสอง และ ศูนย์หกสาม หกหนึ่งห้า หกสองสามห้า
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่ยังหยัดยืน ช่วยฝูฟื้นพี่น้องของเรา ดูแลบุคคลพิการสายตามาแล้วนานเนา
รายการ แสงสว่างในความมืด
ด้วยความเข้า
โดย สมาคมคนตาบอดนครราชสีมา
ใจ และเข้าถึง
ท่านจะได้ติดตาม ข่าวสารงานประชาสัมพันธ์ และสร้างความรู้ความเข้าใจในสังคม
สมาคมคนตาบอด
ส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิและเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนตาบอดอย่างยั่งยืน
นครราชสีมา โคราชเรานา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการแสงสว่างในความมืดนะครับผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดนครราชสีมา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับนนทวัฒน์ พิสันเทกรรมการและประชาสัมพันธ์ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวมณิกานรปตินะคะ กรรมการและเหรัญญิกค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวรัตนาเกษมศักดิ์ค่ะ เป็นสมาชิกของสมาคมนะคะ
ครับเราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารนะครับจากทางสมาคมคนตาบอดนครราชสีมานะครับมา ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอย่างเช่นเดิมนะครับวันนี้พิเศษเลยนะครับมากันสามคน
ใช่ค่ะ นั่งกันเต็มหน้าจอเลยนะคะ
<laughs> ครับ
ปลากระป๋องเลยค่ะ
<laughs> ครับก็ ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับสมาคมคนตาบอดนครราชสีมาก็มีกิจกรรมมีโครงการต่างๆนะครับที่ได้จัดให้กับสมาชิกนะครับของทางสมาคมนะครับมากันที่กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมใหญ่ของทางสมาคมของเราเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับเป็นการประชุมใหญ่สามัญสมาชิกนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสมาคมคนตาบอดนครราชสีมานะครับวันนั้นเรามีอะไรกันบ้างครับคุณ มาริกาครับ
ค่ะ ภายในงานในวันนั้นนะคะ เราก็จะมีการ ระหว่างงานค่ะเราก็จะมีการ ค่ะ มีมอบของขวัญให้แก่สมาชิกที่เข้าร่วมในการประชุมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของมอบทุนค่ะให้กับบุตรหลานของสมาชิกของเรานั่นเองนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นสวัสดิการดีๆที่เรามอบให้ในวันนั้นด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็มี การมอบนะครับ สมาชิกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ได้แก่ คุณลุงวินัยจงสูงเนิน อ่ะ
ค่ะ คุณลุงวินัยของเรานั่นเองนะคะ
ครับ แล้วก็คุณพี
พี่บุญหลายและ
่บุญหลายเลี่ยมกระโทก
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็
ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของอาสาดีเด่นด้วยนะคะ ก็จะเป็นคุณสุนิสา
เอาไว้ตรงกลางนะครับ ขวัญเกตครับ
ขวัญเกตนะคะ
ครับ
น้องเขาก็จะทำงานช่วยสมาคมมาหลายปีนะคะทางเราก็เลยมองเห็นว่า
ใช่ ครับ
น้องเขาควรได้รับคัดเลือกให้เป็นอาสาดีเด่นประจำปี สองห้าหกห้า ค่ะ
ก็
ครับ
แสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ มีกิจกรรมนะครับกันตั้งแต่ช่วงประมาณ เก้านาฬิกานะครับ ก็มีการเสวนานะครับ ในในด้านของ อ่า ด้านของอาชีพที่คนตาบอดประสบความสำเร็จนะครับ ก็มี ตัวแทนของคนตาบอดนะครับ ที่ประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าสลากนะครับอาชีพ
ใช่ค่ะ
นวด อาชีพ อ่า
เอ ไอ Trainer
เอ ไอ เทรนเนอร์ นะครับ มีอาชีพรับราชการนะครับ แล้วก็อาชีพผู้แสดง อ่า นักร้องนักดนตรีนะครับ ที่มาพูดคุยกันมา อ่า เล่าประสบการณ์นะครับ ให้ฟังกันตอนในวันนั้นนะครับ โดยมีผู้ดำเนินการเสวนาคือท่านสุบิน แบงกุทศนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์บริการคนตาบอดนครราชสีมานะครับ ในนั้นนะครับ ก็ปีนี้ได้รับความสนใจจากสมาชิกมากเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะสมาชิกเข้าร่วมเยอะมาก
สมาชิกเข้าร่วมล้นหลามเลยนะครับ ปกติห้องต้องเปิดเพิ่มนะครับ ห้องประชุมต้องเปิดไปข้างหลังเพิ่มนะครับ ก็ถ้า อ่า ต้อนรับไม่ดีอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ขออภัย
เพราะว่า คาดไม่ถึงจริงๆว่า อ่า สมาชิกจะมาเยอะขนาดนี้นะครับ ปกติมาประมาณร้อยคนนะครับ ปีนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้อยแปดสิบเก้าคนนะครับ
ร้อย ร้อย ร้อยเก้าสิบพอดีค่ะ
ร้อย ร้อยเก้าสิบพอดีใช่ไหมครับ โอ้
ใช่ค่ะ ร้อยเก้าสิบ
อ่าเราลืมบอก
เต็มห้องเลย
เอ่อภายในงานเรายังมอบอันนี้นะคะ นอกจากที่จะเป็น
ครับ
เอ่ออาสาดีเด่นแล้วนะคะ สมาชิกดีเด่นแล้วก็จะมีองค์กรที่สนับสนุนสมาคมของเราด้วยนะคะ
ครับ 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 ใน
ใช่ค่ะ
ปีที่ผ่านมานะครับ เราให้ทางด้านของ สถานีวิทยุมจรนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่สนับสนุน สมาคมของเราได้ดีเสมอมานะครับ ก็ในวันนั้นก็มีการ รายงานนะครับ ผลการดำเนินงานของสมาคมคนตาบอดนครราชสีมาในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ว่าเราทำโครงการทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวสมาชิกนะครับ ได้ นำเสนอนะครับ ว่าอยากให้สมาคมทำอะไร ได้อยากให้สมาคมจัดโครงการอะไรให้ นะครับ ก็เสนอมาเยอะมากนะครับ ก็ อืมไม่รู้ว่าจะจัดให้หมดไหมในปีหน้านะครับ ก็จะพยายามนะครับ จัดไม่ว่าจะเป็นโครงการไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ ใช่ ครับ ก็ในปีนี้ที่จัดผ่านมาก็จะมีโครงการสุขภาพจิตนะครับ แล้วก็มีโครงการ
การทำไม้กวาดดอกหญ้าใช่
การทำไม้กวาดนะด้านด้านอาชีพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในอีกไม่นานนะครับ ก็จะมีโครงการที่เราทำร่วมกับ เทศบาลตำบลหัวทะเล แล้วก็มหาวิทยาลัยมทรนะครับ เทคโนนะครับ
ใช่ค่ะก็จะมุ่งเน้นในการอ่าทำเกี่ยวกับพวกงานหัตถกรรมต่างๆนะคะตอนนี้ก็ทางอ่าทางเทศบาลก็ได้เสนอมานะคะให้ทางเราหากลุ่มเป้าหมายเพื่อที่จะได้จัดทำโครงการให้เหมาะสมนะคะเพื่อให้คนตาบอดมีอาชีพสู่การมีงานทำอะค่ะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ สมาชิกท่านใดสนใจก็โทรมาลงชื่อไว้ได้ก่อนก่อนเลยนะครับ แล้วก็อยากเรียนอะไรอยากเรียนรู้เรื่องอะไรก็บอกกันไว้ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าได้ทุกอย่างเลย อยากอยากได้เรื่องอะไรนะครับ
ค่ะ ขอแค่มีกลุ่มเป้าหมายแล้วเขาก็จะดำเนินการขอในส่วนของโครงการให้แล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
มาสอนให้นะคะ
ครับ เมื่อวันประมาณต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาที่ทางเทศบาลจัดแล้วก็ได้ไปเข้าร่วมนะครับ เป็นการทำผ้ามัดย้อม
ผ้า ผ้ามัดย้อมใช่
อ่าก็ทำไม่ยากครับคนตาบอดทำได้แค่ก็เอายางไปรัดให้เป็นเป็นลาย ผมผมได้มากัดไปแล้วลองทำอยู่
<laughs> เราเราเอาผ้ามาเช็ดหน้าไหมคะ
<laughs> ก็ต้องให้มันแห้งก่อนเนาะ
<laughs>
เอาไปลงสีลงสีจากธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ก็คนตาบอดทำได้ครับ แล้วก็จะมีที่เขาเสนอมาก็จะเป็นอะไรอ่ะ เป็นน้ำยาล้างจาน
ใช่เพราะว่าต่อให้เราขายไม่ได้แต่ก็เป็นสิ่งอ่าที่เราต้องใช้ประจำวันอยู่แล้วอ่าอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราสามารถใช้ได้สามารถอ่าแจกจ่ายได้หรือว่าสามารถไปขายได้ใช่ไหมคะ <chuckles>
อ่า ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้นะครับ ก็
ค่ะ
น่าจะอ่าสมาชิกน่าจะสนใจนะครับ
ค่ะก็จะพยายามคัดสรรให้มันตรงกับอ่าสิ่งที่คนตาบอดทำได้ให้มากที่สุดนะคะ
ใช่ครับ เพราะ
<chuckles>
นอกจากสามอาชีพหลักนะครับ นอกจากค้าสลากอ่าแสดงความสามารถในที่สาธารณะนอกจากนวดนะครับ เพราะว่าโควิดที่ผ่านมาก็ได้รับผลกระทบหนักมากนะครับก็พยายามทำให้มันมีอาชีพเสริมให้มากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ทำมาแล้วก็คือไม้กวาด ปีหน้าก็คิดว่าจะทำอีกนะครับ
ใช่เพราะว่าได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่เราต้องเอาไปนำปรับปรุงและพัฒนาที่สมาชิกได้อ่าของเขาเรียกอะไรคอมเมนต์มาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่าเราก็จะเอาส่วนตรงเนี้ยไปปรับปรุงและพัฒนาเพื่อเป็นการจัดในครั้งหน้าจะได้อ่าดียิ่งยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ก็แล้วก็มีอีกหลาย ๆ โครงการที่เขียนรอไว้นะครับ ก็ในปีนี้อาจจะส่งไม่ทัน แต่น่าจะเป็นปีหน้า ก็ว่าจะเป็นอ่าบาริสต้านะครับ เป็น เรียกว่าอาชีพใหม่เลยถ้าคนตาบอดนะครับ เพราะว่า
ใช่
ยังไม่เคยเห็นที่ไหนทำมีมีทำน้อยมากนะครับ มีไม่กี่ที่ นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะตอนนี้ที่ทางเรายื่นไปก็จะเป็นโครงการอ่า e-office ซึ่งอันเนี้ยค่ะจะเกี่ยวกับการพัฒนาการใช้งานสารบัญของคนตาบอดนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าอ่าการทำงานแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญกับองค์กรนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็เลยจะทำเกี่ยวกับ e-office แล้วก็สำหรับอ่าสมาชิกที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมได้นะคะ
ครับ
<chuckles>
ก็รอการประชาสัมพันธ์นะครับจากทางสมาคมอีกครั้งหนึ่งก็รอการอนุมัติงบประมาณจากทางกองทุนสัก
ใช่ ค่ะแต่ว่า
ไม่นานครับ ภายใน น่าจะกรกฎาก็น่าจะได้จัดนะครับ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้เสนอไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ ครับ ครับ แล้วก็จะมีเห็นเขียนว่าโครงการเลี้ยงไก่ครับเลี้ยงไก่ไข่
ค่ะ
ก็เห็นถ้าเกิดคนตาบอดเลี้ยงเห็นว่าจะเป็นแบบเอาไก่อยู่ในกรงแล้วแล้วก็ไปเก็บไข่อย่างเดียวนั่นคนตาบอดทำได้นะครับ เพราะว่ามีมีต้นแบบอยู่มีต้นแบบที่เขาทำอยู่ ก็อยากให้ทาง คนตาบอดในจังหวัดนครราชสีมาได้ได้รับโอกาสอย่างนี้บ้างนะครับ
ใช่ เพราะว่าถ้าเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ไข่ที่ถูกต้องแล้วอะค่ะ
ครับ
เราก็ยังสามารถที่จะไปกู้เงินกับกองทุนเพื่อ่มาประกอบอาชีพต่อยอดได้อีกนะคะ
ใช ใช่ครับ
ใช่ เพราะว่าเริ่มแรกเราจะกู้ได้อยู่ประมาณสี่หมื่น
ใช่ครับ
เพราะคิดว่าอย่างน้อยอะไข่อะเราก็กินอยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมเออ่อย่างน้อยเราก็ประหยัดตรงนี้ไปได้นะคะ
ใช ครับ ก็ กู้ยืมเงินก็ไม่เสียดอกเบี้ยด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ผู้กู้ครั้งแรกก็ได้สี่หมื่นถ้าเกิดเป็นผู้กู้ที่เรียกว่าผู้กู้ชั้นดีนะครับ ก็จะได้หกหมื่นหรือสามารถขอหนึ่งแสนสองหมื่นบาทได้เลย นะครับ ก็ คนตาบอดยังไม่เคยเห็นขอถึงแสนสองนะครับ ยังเห็นเคยเคยเห็นคน อ่าน่าจะเป็นพิการร่างกายนะเคยแสนสองแต่คนตาบอดยังไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่หกสูงสุดแค่หกหมื่น นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวของดิฉันเองก็กู้อยู่ที่หกหมื่น <laughs> เป็นหนี้เหมือนกันค่ะ
<laughs> เป็นหนี้เหมือนกัน นะครับ
<laughs>
ก็เป็นหนี้ที่ไม่มีดอกเบี้ยนะครับตอน
ใช่ค่ะเราผ่อนส่งไปได้ทุกๆเดือนแต่ว่าส่งเสมอต้นเสมอปลายนะคะ
ใช่ ครับ
<chuckles>
เป็นเงินจากกองทุนนะครับช่วยอ่า กองกองทุนผมผมจะพูดชื่อกองทุนเราจะเลยเลยนะ
<chuckles> กองทุนส่งเสริมและพัฒนาชีคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็เป็นเงินของคนพิการนะครับ แล้วก็เอานำมาให้คนพิการได้ใช้ประโยชน์นะครับแล้ว
ค่ะแต่ว่าถ้าคนตาบอดคนไหนเอ้ยฉันจะกู้ยังไง
อ่า
ฉันจะทำแบบไหนถึงจะผ่านฉันไม่เคยทำไม่เป็นไรค่ะติดต่อมาทางเราได้เลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็มีเจ้าที่ให้
ค่ะ
คำปรึกษา นะครับ
ค่ะ
ก็โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ของสมาคมเบอร์อะไรครับ คุณมาริกาครับ
ค่ะสำหรับเบอร์สมาคมนะคะ เบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม ห้า สาม สี่ ห้า สอง นะคะ
อืมครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะทำการก็คือเวลาทำงานก็คือเวลาเอ่อแปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะทำถึงวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ
ใช่ครับแล้วก็เว้นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับหรือว่าตามประกาศของสมาคมนะครับหรือว่าสอบถามได้ทางเพจ
ใช่ค่ะ
Facebook ก็ได้นะครับสมาคมคนตาบอดนครราชสีมาสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ กิจกรรมต่อไปนะครับที่เราได้ไปร่วมกันมาเมื่อวันที่เจ็ด แปด เก้าที่ผ่านมาครับพี่รัตนาครับ
ค่ะ เป็นกิจกรรมนะคะ เป็นชื่อของโครงการนะคะ เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพนะคะ ใช่
<laughs>
ก็พวกเรานะคะ ก็จากโคราชก็ส่งตัวแทนไปทั้งหมด แปด คนด้วยกันนะคะ เพื่อไปเข้าร่วมอยู่ที่สารคามนะคะ
ใช่ครับ
มหาสารคามนะคะ
โคราชเก็บเรียบ
โค โคราช โคราชเก็บเรียบ
ชนะ
หรือว่าโคราชเจ็บเรียบ
เป็นกิจกรรม
ชนะ
ค่ะ
ของสมาคมกีฬาคนพิการนะครับที่เราได้ไปเข้าร่วมก็ กิจกรรมหลักๆก็จะมีเรื่องอะไรโกบอลนะครับของคนตาบอด นะครับก็แล้วก็จะมีอะไรกันมีชักเขยอ
ค่ะ มีใช่ มีชักเขยอแล้วก็มีวิ่งกระสอบ นี่ต้องถามคุณมาริกาได้ที่หนึ่งนะคะ <laughs> คุณมาริกาได้ที่หนึ่ง
เนี่ยค่ะสนุกมากเลย เอ่อ นครราชสีมาของเรานายกได้ที่เท่าไหร่คะโกบอล
จำไม่ได้ที่สองหรือเปล่าที่สองหรือที่สามไม่รู้ครับ
<laughs> จำไม่ได้ อ่า แต่ว่าโกบอลน่ะ อ่า ทาง เพราะว่าตอนไปนะคะ ต้องเล่าให้ฟังว่า อ่า เขาไม่ได้ให้เราจัดทีมเองนะ มันเป็นกีฬาเพื่อสานสัมพันธ์เนาะ
ครับ
พอเราไปปุ๊บเนี่ย เขาก็จะจับเราคะกับจังหวัดอื่นเลยนะคะ แต่ว่าจะมีแค่เล่นเดี่ยวๆ ก็จะมีวิ่งกระสอบนะคะที่เล่นเดี่ยวๆได้ค่ะ
ครับ ครับ
คุณมาริกาก็ได้ชัยชนะมานะคะ วิ่งดุบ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 
ยาว
ขายาวกว่าเพื่อน
แล้วก็กีฬากีฬาอย่างหนึ่งที่แปลกใหม่ก็คือ
ครับ
เรือ
เรือเรือบกใช่ไหม
เรือบก
เออ
อ๋อไม่เคยเล่น
ก็คือการเอา เอาท่อพี
ใช่ค่ะ
วี ซี ใหญ่ๆอะค่ะเอาสอดสอดไปด้านด้านใต้ขานะคะ จะมีทั้งหมดแปดคนในทีมนะคะสลับชายหญิงชายหญิงค่ะ
ครับ
เราจะต้องหอบเอ่อท่อพี
หอบท่อ
วี ซีนั้นห้ามหลุดมือห้ามหล่นเด็ดขาดไม่งั้น
ครับ
แล้วก็ห้ามล้มด้วยนะคะ
ถือว่าฟาวล์
โอ้
แต่ดิฉันกลิ้งล้มไปแล้วค่ะ
โห
มันเป็นกีฬาที่สนุกสนานมากเลยนะคะ สร้างความแบบสัมพันธ์ได้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับก็สามารถไปชมภาพบรรยากาศได้นะครับที่ เพจ Facebook สมาคมคนตาบอดนครราชสีมานะครับ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับ อ่า โกบอลคืออะไรนะคะ บางคนก็ยังไม่รู้เนาะ
อืม
โกบอลก็เป็นกีฬายอดฮิตของคนตาบอดเลยนะคะ
ครับเป็นกีฬาของคนตาบอดโดยเฉพาะ
ใช่
นะครับ
ค่ะ แต่ว่าลองเข้า อ่า ลอง อ่า โคราชของเราก็จัด อ่า สมาคมของเราก็จัดแทบ จะเกือบทุกปีนะคะ ก็จะมีปีนี้ที่ไม่ได้จัดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราหางบประมาณมาได้ เดี๋ยวเราจะจัดก็ใครอยากชมเดี๋ยวรอไปติดตามทางเพจได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
สนุกมากเนี่ยได้แผลมาอยู่สองแผล
ครับ ยังไม่หายเลย
ยังไม่หาย
นะครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการจะดูภาพก่อนในปีที่แล้วนู่นเราก็มีการจัดแข่งฟุตบอลในช่วง
แต่ <coughs>
ครับ
ปีใหม่ด้วยนะคะ ก็ไป
ครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ดูได้เลยนะคะว่าเป็นกีฬาลักษณะ
ไปดู ย้อนหลังได้ YouTube ก็ก็ลงไว้ให้ดูอยู่นะครับ ไปดูได้ที่
ใช่ค่ะ
YouTube สมาคมคนตาบอดนครราชสีมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ก็จะมีโครงการของทาง สมาคมคนตาบอดชาวอีสานนะครับ ที่เป็นโครงการการทำการทำนิติกรรมนะครับ การเซ็นลายมือชื่อของคนตาบอด นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับ เพราะว่าการเปิดบัญชีเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเราเซ็นไม่ได้ มันก็ต้องมีเรียกอะไรมีพยานมีอะไรวุ่นวายมากเลย นะครับ ถ้าเกิดคนตาบอดเซ็นได้ก็สามารถเปิดบัญชีทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆได้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าการการลงลายมือชื่อได้นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าอย่างเช่นธนาคารใช่ไหมถ้าเราปั๊มเนี่ยเราจะต้องเบิกกับสาขาเดิมที่เราเปิดเท่านั้นนะคะถ้า
ครับ ใช่ ใช่
ถ้าหากไม่มี เอ ที เอ็ม เนาะเวลาถ้าหาก
ครับ
เอ ที เอ็ม หายหรือว่าเราต้องไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถเบิกได้เลยนะ
<laughs>
อ่าแต่ว่าถ้าเราสามารถเซ็นได้เช่นอ่ะอย่างเช่นรัตนาเขียนแค่รอเรือตัวเดียวเนี่ยสมมุติว่าเราไม่เรายังไม่สามารถที่จะเขียนรัตนาได้เต็มตัวเราเขียนรอเรือตัวเดียวก็ถือว่าเป็นลายเซ็นแล้ว
ครับ
เราไปเบิกที่ไหนสาขาไหนก็ได้นะคะต่อให้ไม่มี
ใช่ ครับ
เอ ที เอ็ม เราก็สามารถทำธุรกรรมได้แต่ถ้าปั๊มลายมือมันต้องทำธุรกรรมที่สาขาที่เราเปิดเท่านั้นนะคะ
ครับ
ก็จะยุ่งยากนิดนึง
ใช่ครับ ก็เป็นโครงการที่ สนับสนุนให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรพัฒนานะครับ สมาชิกให้ของเราที่สามารถ อ่าทำให้สามารถเซ็นได้นะครับ เพราะว่านอกจากธุรกรรมแล้วก็เป็นการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ส่วนใหญ่เขาก็จะเซ็นนะครับ เพราะปั๊มมือน่าจะลำบากเดี๋ยวนี้เขาจะไม่มีที่ปั๊มให้เรานะครับ ถ้าเกิดเซ็นได้จะดีมาก
ใช่ค่ะเพราะ ใช่ค่ะเพราะว่าบางหน่วยงานเขาก็เอ่อเขาก็อาจเวลาที่เราไปร่วมกิจกรรมเขาอาจจะไม่ได้เตรียมอ่าเขาเรียกอะไรอะที่ปั๊มมาให้เราเนาะแต่ว่าถ้าเราเซ็นได้เราก็สามารถทำธุรกรรมด้านอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็เป็นโครงการนะครับที่ อ่าที่ดีใช่ครับแล้วก็เป็นโครงการขององค์องค์กรเครือข่ายของเรานะครับ
ที่ดีเลย <chuckles>
ที่ได้นำสมาชิกได้เข้าร่วมในวันนั้นนะครับ ที่ โรงแรมสบาย
ใช่เพราะมันจะเป็นช่วงที่เราแบบกิจกรรมมันมาพร้อมกันส่วนหนึ่งก็ต้องไปกีฬาที่สารคาม
นะครับ <laughs> ใช่ครับ <laughs> ครับ
ส่วนหนึ่งก็ต้องไปที่โรงแรมสบายแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะจากคอนบุรีอะที่ไปอ่าที่กรุงเทพใช่ไหมเออนั่นแหละเราพยายามที่จะกระจายนะคะกระจายการเข้าร่วมกิจกรรมแล้วแต่ว่าคนตาบอดจะสนใจส่วนไหนนะคะ
ครับ อ่า ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ก็สมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ของสมาคมนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะว่าจะได้ดึงเข้า เพราะบางบางโครงการเขา ติดต่อมาในเวลาที่น้อยกระชั้นชิดนะครับ
ใช่เช่นบางทีติดต่อมาวันเนี้ยจะเอารายชื่อพรุ่งเนี้ย บางทีเราก็ยังไม่ได้ทำประกาศลงไปเลยอะ
<laughs> ก็ถ้าเกิดเป็นในกลุ่มไลน์ก็จะโพสต์ถามกันได้เลยจะจะเร็วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์กันจะได้รับทราบข่าวสารนะครับ ของทางสมาคมนะครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกนะคะ
ใช่
ก็อย่าลืมนะคะก็
ครับ
ค่าสมัครแค่ แปดสิบ บาท แล้วก็ค่าแรกเข้า สามสิบ บาทเท่านั้น
ครับ
หนึ่งร้อยสิบ บาทเนี่ย
ใช่ครับ
คุณได้อะไรบ้าง หนึ่งแหละค่ะ อ่า ถ้าในข้อบังคับของเราเนาะถ้าสมัครมาแล้วอะค่ะ
ครับ
เก้า หลังจาก เก้าสิบ วันไปเนี่ย คุณก็สามารถเบิกสวัสดิการได้
ใช่
ใช่ ค่ารักษาพยาบาลได้อยู่แล้วแหละ ปีละ สองพันอ่า
ปีละสองพันสี่ปีนี่แปดพันนะครับ
<laughs> ค่าคลอดบุตรนะคะ ค่าคลอดบุตร เราไม่ได้จำกัดด้วยนะว่ากี่คน เออ คุณ คุณคลอดกี่ทีแล้วก็จ่าย <laughs> คุณ คุณคลอดกี่ทีแล้วก็จ่ายเท่านั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของค่า อ่า ทุนการศึกษาสำหรับตัวสมาชิกที่กำลังเรียนหรือว่าเป็นลูก
ครับ
เอ่อ เมื่อกี้คุณมาริกาบอกว่าหลาน หลานนี่ไม่ได้นะคะ
อ๋อ ได้ได้แค่บทได้แค่ลูก
ได้แค่บุตรนะคะ ได้แค่บุตรเนาะ ก็คือถ้าเรามีลูกที่กำลังเรียนอยู่ เรา เราก็สามารถขอทุนนะคะจนจบ
ครับ
อ่า เขาเรียกอะไร ขอทุนปีละครั้งนะคะ
ครับ
ค่ะ จนถึงระดับปริญญาตรีเลยนะคะเพราะว่าหลักๆแล้วนะคะ
ใช่ ครับ
ตอนที่ ตอนนี้ที่เราตั้งเกณฑ์ไว้นะคะ ประถมก็จะอยู่ที่ทุนละพันห้า พันห้าก็เยอะนะ
ใช่ พันห้า
เออซื้อรองเท้า เสื้อผ้า กระเป๋า อุปกรณ์การเรียนได้เยอะนะเออ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของมัธยมต้น สองพัน บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็มัธยมปลาย สองพันห้าร้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็อุดมศึกษาอ่ะ เยอะหน่อยนะคะ ไหนจะต้องเออ
สามพัน
สามพัน นะคะ
ครับก็เราก็จะมอบกันในช่วงนี้แหละงานประมาณมีนาไม่เกินเมษานะครับ
ค่ะ
ตามความบังคับงานในงานประชุมใหญ่สามัญสมาชิกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าทางเราจะจัดการประชุมสามัญประจำปีไม่เกินวันที่
ครับ
สามสิบ เมษายนของ
ครับ
ทุกๆปีนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะจัดที่มีนานะคะ
ใช่ครับ มีนาเพราะว่าเมษาคนมันวันหยุด
เทศกาลเยอะ วันหยุด เทศกาลสงกรานต์ วันหยุดเดี๋ยวแบบสมาชิกติดติดสงกรานต์
ครับ
<laughs> ไหลไปกับสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะ
นี่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาไม่ใช่อาทิตย์อาทิตย์เขาเรียกอาทิตย์หน้าได้ไหมเนี่ย <laughs> อาทิตย์
<laughs> วันเสาร์ดีกว่าเออ
วันเสาร์
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง
<laughs> ถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับ
ใช่ค่ะ ทาง อ่า ทางสมาคมนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นผู้แทนคนตาบอดนะคะ
ครับ ครับ
แห่งประเทศไทยนะคะประจำจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
แปด ท่านนะคะแล้วก็จะมี
ครับ
อ่า จากตัวแทนจากเยาวชนนะคะก็คือคุณนนทวัฒน์ยังเป็นเด็ก
ครับ
เอ่อ ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ แล้วก็จะมีคุณมัลลิกา
<laughs>
คุณนนทวัฒน์นะคะ เรามีการจัดบูธ อ่า บูธของสมาคมให้เขา
ครับ ใช
ให้เขารู้จักว่าสมาคมของเรานะคะ
่ นะครับ
อยู่ที่ไหน จะดำเนินกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของเราก็ไปปล่อย เขาเรียกอะไรนะ
ไปเช่าบูชา
เช่า เช่าบูชาพระ อ่า
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ครับ ที่จังหวัดสงขลานะครับ
สงขลาเลยนะคะ
ไกลมากครับ
ค่ะ
ก็แต่สมาคมเรายังเปิดเหมือนเดิมนะครับ แต่
ใช่ค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ
จะเป็น ครับ
อยู่อยู่หนึ่งคนนะคะ
ก็รับถ้าเกิดจะมาฝากเอกสารฝากอะไรไว้ได้นะครับ
ค่ะ เราจะมีแม่บ้านเนาะ ตอนนี้เราเพิ่งรับแม่บ้านเข้ามา
<laughs> ครับก็มาฝากเอกสารมาแล้วติดต่อเรื่องอะไรก็ให้ก็ฝากแม่บ้านไว้เดี๋ยวแม่บ้านจะติดต่อมาที่อ่าคณะกรรมการมาที่เจ้าที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็วันที่ ยี่สิบหกถึงเออไม่ใช่สิยี่สิบสองถึงยี่สิบหกนะครับก็
ทางเราก็จะอยู่สงขลากันเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก
สงข็ลา สงขลาเราไปทำอะไรนะ
ไป ร่วมงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาตินะครับปีนี้จัดเป็นครั้งที่ยี่สิบหก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว
ก็คือหลักๆเราจะไปเข้าร่วมในส่วนของโครงการต่างๆ
นะครับ ครับ
และอ่าแต่ละห้องว่าเขาจะมีสัดส่วนเยอะนะ
ครับ
ก็จะมีแบบอ่าจัดโครงการว่าใครสนใจห้องไหนอะไรเงี้ยจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้
ครับ
เช่นเราอยากรู้เรื่องนี้เราก็เข้าห้องนี้อ่าแล้วประมาณช่วงอ่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนาะจะเป็นการเปิดประชุมสมัชชานะคะ
ครับ ครับ
ก็คือประชุมสมัชชาคืออะไร ก็คือเป็นการประชุมประจำปีของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะค่ะ แล้วเราก็จะมีการเสนอญัตติต่างๆเลย
อืมคล้ายๆประชุมสภาเลยค่รับ
ใช ใช่ ทางเราก็ได้เสนอญัตติไปเหมือนกันใช่ไหมคุณนนทวัฒน์อ่า
<laughs> ใช่ครับ
ญัตติเกี่ยวกับอ่าเบี้ยความพิการนี่แหละค่ะเพราะว่าเราผลักดันในเรื่องในด้านของคนพิการใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าเพราะว่าแต่ก่อนก็คือปัญหาของเราเนี่ยก็คือคนพิการจะได้รับ หนึ่งพัน ต้องมีอายุต่ำกว่า สิบแปด และต้องมีบัตรอ่าเขาเรียกอะไรอะสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นอ่าแต่ว่าเรามองว่ามันมันเป็นการเออไม่เท่าเทียมกันขึ้นชื่อว่าคนพิการก็ควรที่จะได้รับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครับ ไม่ไม่เท่าเทียม ครับ หนึ่งพันเท่ากัน
หนึ่งพันบาทเท่ากันนะคะ
ครับ
ค่ะตรงเราก็จะไปผลักดันเรื่องนี้นะคะ
ก็
แต่ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็รอติดตามชมนะคะ
ครับก็หรือว่าสามารถติดตามตัวเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมต่างๆบางกิจกรรมเขาจะถ่ายทอดสดผ่านทางเพจของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย นะครับก็สามารถไป รับชมกันได้ นะครับ
ใช่ค่ะ เขาก็จะมีการไลฟ์สดเรื่อยๆนะคะพอในงานก็จะมีบูธต่างๆเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
มีหลายๆช่วงเขาก็จะไลฟ์ออกมาเป็นช่วงๆให้เรา
ใช่ ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ มากันที่ช่วงสำคัญนะครับก็คือตอนนี้สมาคมของเราก็เปิดรับบริจาคนะครับเพื่อที่จะซื้อที่ดินจะซื้อที่ดิน นะครับหนึ่งไร่สองงานนะครับมูลค่าประมาณการกว่าแปดล้านบาทนะครับด้านค่าสมาคมเพื่อเปิดเป็นศูนย์ในการ
ฝึก อาชีพให้กับคนตาบอดเพิ่ม่เติมเพราะว่าค่ะ
ใช ครับ
ตอนนี้ถามว่าอ่าสมาคมก็มีสำนักงานอยู่แล้วนี่เออสำนักงานสามชั้นบอกเลยว่ายังไม่เพียงพอต่อการพัฒนานะคะ
อืม
เพราะว่าชั้นล่างของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องสำนักงานไปแล้ว
ก็
แล้วก็จะเราก็จะมีการเปิดบริการนวด
ในอนาคต
อ่าในอนาคตค่ะจะมีห้องนวด
ครับ
เช่นสมมติว่าคนทั่วไปเข้าไปใช้บริการได้โดยการ
ครับ
อ่าหมอนวดก็จะเป็นหมอนวดคนตาบอดที่มีประสบการณ์นะคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ ชั้นต่อไปก็จะเป็นห้องพักและชั้นต่อไปก็เป็นห้องประชุม แต่ว่ามันยังรับ
มันจัดได้ที่ทีละกิจกรรมมัน
ใช่ กิจกรรมคือคนค่อนข้างที่จะเยอะ อ่าแต่ว่าห้องของเรายังรับได้ไม่เพียงพอมันได้แค่บางกิจกรรมเท่านั้น
ครับ
มันส่วนใหญ่แล้วมันจะเน้นกิจกรรมมาค่ะแต่ว่าถ้าเรามีศูนย์ฝึกอาชีพแล้วอะ
ครับ
คนตาบอดที่อยู่ตามบ้านใช่ไหมเขาจะได้เข้ามาเรียนรู้แบบเรียนนวดจบแล้วฝึกต่อฝึกเอ่อในระดับดียิ่งยิ่งขึ้นการทำงานหัตถกรรมหรือว่าอื่นๆด้านอื่นๆนะคะยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่เราตั้งใจที่จะทำเพื่อเอ่อพี่น้องคนตาบอดของเรานะคะ
ครับ ใช่ ใช่ ครับก็ท่านใดที่สนใจบริจาคนะครับก็สามารถบริจาคกันเข้ามาได้นะครับที่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับชื่อบัญชีกองทุนช่วยเหลือและเสริมพลังคนตาบอดนครราชสีมาครับ
ค่ะ เสริมพลัง ค่ะเลขบัญชีนะคะหกหกหนึ่งห้าสี่แปดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์นะคะก็สามารถร่วมบริจาคให้กับพวกเราได้นะคะตอนนี้ก็คือมูลค่าในการที่เราจะซื้อที่ดินสร้างตึกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะร่วมบริจาคสนับสนุนพวกเราก็บริจาคเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ ครับบริจาคสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทขึ้นไปได้รับอ่า
ท้าวเวสสุวรรณนะคะปลุกเสกโดยครูบากฤษณะนะคะ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับจากทางสมาคมคน กฤษณะ นะ ครับส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาที่กล่องข้อความของแฟนเพจ Facebook สมาคมคนตาบอดนครราชสีมานะครับตอนนี้มาถึง ช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับเราสามเราสามคนนะครับก็ต้อง ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมนนทวัฒน์พิมพ์สันเทียนะครับกรรมการและประชาสัมพันธ์ครับ
ค่ะดิฉันนางสาวมาริกานรปติค่ะกรรมการและเหรัญญิกค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวรัตนานะคะเกษมศักดิ์ค่ะเป็นสมาชิกของสมาคมนะคะ
ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ